สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูดาวจะนำเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การมีส่วนร่วมกับเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านคืออะไร เพื่อนบ้านก็คือผู้คนนะคะ ที่อยู่รอบๆข้างบ้านของเด็กๆ เช่น บ้านของเด็กๆอยู่ตรงกลาง ข้างซ้ายจะมีบ้านคุณลุงคนหนึ่ง ข้างขวาจะมีบ้านของคุณลุงอีกคนหนึ่ง ข้างหน้ามีบ้านของคุณเพื่อน ข้างหลังก็จะมีบ้านของคุณป้า เห็นไหมคะ รอบๆบ้านเราจะมีเพื่อนบ้าน มีญาติญาติไม่ใช่อยู่แค่หลังของเราเพียงหลังเดียวนะคะ ฉะนั้น การปฏิบัติตนกับเพื่อนบ้านควรทำยังไงคะ อ่าเวลาเพื่อนบ้าน ข้างๆบ้านเรานะคะ เรามีน้องๆ เรามีพี่ๆ ใช่ไหมคะ อยู่ข้างๆบ้าน เวลาเราไปเล่นด้วยกัน เวลาเรามีของเล่น เราเล่นร่วมกัน เราก็ต้องรู้จักแบ่งปัน มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ของเล่นของเรานะคะ ก็แบ่งปันให้น้องๆที่อยู่ข้างๆบ้านได้ แบ่งปันให้เพื่อนๆที่อยู่ข้างบ้านของเด็กๆได้นะคะ มีของเล่นมีอะไรก็รู้จักแบ่งปันให้กันเล่นนะคะ มีอะไรอีกรู้ไหมคะ หากว่าบ้านของเด็กๆปลูก สมมุติว่า ปลูกมะละกอนะคะ มะละกอออกเยอะเลย เด็กๆคิดว่าคนในบ้านเด็กๆกินทันไหมคะ กินหมดไหมเอ่ย อ่า ถ้าหากว่าเราปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกพืชผลที่บ้านออกเยอะเลย เราก็เอาไปแบ่งปันให้คุณยายข้างๆบ้านได้ แบ่งปันให้คุณลุงข้างหลังบ้านได้เห็นไหมคะ มีน้ำใจต่อกันและกัน สองข้อแล้วนะคะ อีกข้อหนึ่งสมมุติว่า เพื่อนบ้านไปทำธุระต่างจังหวัด แล้วคุณพ่อของเด็กๆแอบเห็น ขโมย ขึ้นบ้านของเพื่อนบ้านข้างๆบ้านเรา ให้รีบ ส่องแอบดูนะคะ อย่าไปหาเขานะ เพราะขโมยอาจจะทำอันตรายเราได้ แอบดูในบ้านของเรา แล้วเราก็ยกหูโทรศัพท์ โทรหาคุณลุงตำรวจเลย โทรหาคุณลุงตำรวจ คุณลุงตำรวจครับ คุณลุงตำรวจคะ ตอนนี้มีขโมยอยู่ข้างบ้านค่ะ ขึ้นมาขโมยของของเพื่อนๆข้างบ้านค่ะ โทรบอกตำรวจเลย ตำรวจก็จะมาจับขโมยเห็นไหมคะ มีน้ำใจต่อกันและการสอดส่องดูแลให้กับเพื่อนบ้านเราได้ สมมุติ วันต่อไปฝนตกหนัก แต่เพื่อนบ้านเรายังไม่กลับมาเลย ทำงานยังไม่เสร็จเลย ฝนตกหนักแต่เขาตากผ้าทิ้งไว้ อืม ทำไงดีคะ ถ้าหากเราสามารถช่วยเหลือได้ก็ไปเก็บราวผ้าเขานะคะ ถูราวผ้าเขาเข้าไปในร่ม หรือเก็บผ้าให้กับเพื่อนบ้านเข้าไปในร่ม มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนบ้านเรามีน้ำใจต่อเขา เขาก็จะมีน้ำใจต่อเรา เราแบ่งปันเขา เขาก็แบ่งปันเรา เราคอยสอดส่องดูแลบ้านให้เขา เขาก็จะคอยสอดส่องดูแลบ้านให้เรา เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ ฉะนั้นแล้วการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน การมีน้ำใจต่อกันเป็นสิ่งที่ดี ที่เด็กๆและคนในครอบครัวทุกคนควรปฏิบัติ ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้ ดุเดือดดุด่ากันได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ เราต้องรักกันสามัคคีกันนะคะ พึ่งพาอาศัยกันในยามจำเป็นนะคะ ยังไงแล้ววันนี้ครูดาวฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ